สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ วันนี้พี่อังขอเสนอนะคะ โกสนค่ะ เป็นโกสน พื้นบ้านนะคะ โกสนใบด่างหรือว่าโกสนด่างค่ะ ที่เห็นน้องต้นเล็กๆอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ คุณพ่อนะคะ ไปที่วัดค่ะ แล้วก็ทางเหนือนะคะก็จะเอาโกสนนะคะ ใส่กลวยหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นไปบูชานะคะ ไปที่วัดกันซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วคุณพ่อเขาก็จะช่วยเก็บกวาดนะคะ โดยเฉพาะ ใบโกสนเนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายเลย เขาก็ต้องทิ้งนะคะ แล้วตอนนี้คุณพ่อก็เลยเอามาเพื่อที่จะปักชำค่ะ ปักชำ เห็นตรงไหนไม่ได้ พื้นที่ว่างๆก็จะปักชำไป <laughs> เต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นที่บ้านก็จะมีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะสำหรับโกสนค่ะ วันนี้พี่อังก็จะขุดนะคะ ขุดเพื่อที่จะไปปลูกใส่กระถางสัก2ต้นค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาเรียนรู้ชื่อโกสนด่างกันนะคะ อันนี้น้องชื่อว่าโกสนใบด่างนะคะ แค่จิ้มจิ้มเขาก็ติดแล้วนะคะ โกสนเนี่ย ถ้าเป็นพันธุ์ใหญ่ๆ บางทีเขาก็ใช้การปักชำ การอบในแก้ว หรืออบในกระถางนะคะ แล้วก็การตอนค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ อันนี้คือ ก้านเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็ไปปักชำเห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รากของเขาประมาณต้นนี้ก็ประมาณ2เดือนนะคะ เนี่ยต้นก้านแค่นี้เองค่ะ แล้วเขาก็แตกมาด้านข้างนะคะ ต้นไม้ถ้าเราตัดตรงกลางนะคะ เขาก็จะแตกด้านข้างๆค่ะ อาจจะแผ่ออกมา2กิ่ง 3กิ่ง 4กิ่ง ลำต้นก็จะเป็นข้อๆเหมือนโกสนทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีตาด้วยค่ะ อันนี้ลักษณะใบของเขาจะเล็กเรียวยาวนะคะ ยาวเหมือนใบหอกเลยค่ะ มีขอบหยักๆน้อยๆนะคะ หยักเป็นไม่เหมือนฟันเลื่อยนะคะ เป็นโค้งๆหยักๆหน่อยๆค่ะ แล้วเส้นผ่าศูนย์กลางนี้ก็สีเขียวเข้มค่ะ ปลายๆก็จะเหลืองๆ แล้วก็มีสันกระดูกที่นูนขึ้นมาชัดมากๆเลยค่ะ ใบแข็งนะคะ ใบแข็งและใบหนาค่ะ สีเหลืองอ่อนถึงสีเหลืองเข้มค่ะ โกสนเขาจะมีลักษณะที่น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเขาสมบูรณ์เขาจะกัดสีออกมา ซึ่งก็จะความสมบูรณ์ก็จะทำให้ลักษณะใบแล้วก็สีของเขาสวยแตกต่างกันไปนะคะ บางพันธุ์นะคะเขาชื่อเหมือนกันแต่ออกมาแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นั่นก็คือไม่ใช่หมายความว่าเขาไม่ใช่ชื่อนั้นนะคะ เป็นเพราะว่าความสมบูรณ์นะคะ ดินของพี่อังก็จะเป็นดินแกลบเหมือนเดิมเลยค่ะ ที่หมักไว้นะคะ มีทั้งใบช้ำช้าหรือว่าใบก้ามปูค่ะ แล้วก็ดินถ่าน น้ำมันน้ำหมักนะคะ น้ำหมักไข่ น้ำหมักชีวภาพต่างๆ แล้วก็มีอะไรอีกอะแกบนะคะ มีอะไรพี่อังก็ใส่ค่ะที่มีประโยชน์นะคะ แต่จะต้องหมักไว้ให้นานมากๆเลยค่ะ หลายเดือนนะคะ กว่าพี่อังจะเอามาใช้ค่ะ วันนี้แดดร้อนมากๆนะคะ เมษาปี 67 ค่ะ จำไว้เลยค่ะ ร้อน 42 องศา <laughs> โอ้ร้อนมากๆ พี่อังก็เลยขออนุญาตมาทำในร่มนะคะ มุมกาแฟค่ะ แต่กาแฟของพี่อังยังไม่สำเร็จเลยค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆ รดน้ำเท่าไหร่ต้นไม้ก็ตายเรียบหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วเมื่อเราปลูกใส่ดินที่พี่อังเตรียมไว้แล้วนะคะ พี่อังก็จะเอาน้ำปูนใสของพี่อังนะคะ ที่หมักเอาไว้ใส่ลงไปค่ะ จะหมักไว้กระถางนึงนะคะ พอเขาใกล้หมดก็จะเติมอยู่เรื่อยๆค่ะ โกสนนี้จัดว่าเป็นไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลชื่อของเขานี่คือกุศลอะไรประมาณนี้นะคะ คนเฒ่าคนแก่บอกนะคะ เขาเลยนิยมที่จะเอาไปที่วัดค่ะ เป็นทั้งไม้มงคลไม้ประดับ แล้วก็ไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะ และที่สำคัญกินได้ด้วยนะคะ เอาไปชุบแป้งทอดก็กินได้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ากินได้ทุกอย่างนะคะ บางพันธุ์ก็กินไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้ว 70% จะกินได้ค่ะ เอาไปชุบแป้งทอด หรือว่าไปแกงคั่วไก่ หรือว่าไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ พี่อังก็จะเอาไว้ในร่มลำไรก่อนนะคะ เสร็จแล้วพอเขาติดมากๆ เราค่อยไปไว้ที่แดดนะคะ เพราะว่าแดดบ้านเราแรงมากๆ <laughs> วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากเลยค่ะ โกสนใบด่างกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ สวัสดีค่ะ